สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามานอนกันอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็มาถึงดึกเลยค่ะ แต่ก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมีไปทำธุระที่ตัวเมืองนะคะ ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน โอเค วันนี้สีห้องแบบสดใสเลยค่ะ ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่า เพราะว่าขับรถมาเหนื่อยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องนะคะ
คือคุมการประชุมรัฐสภาซึ่งมีทั้งสสและก็สวบางทีก็ประชุมสภาก็สภาเดี๋ยวก็คุมอยู่นะเพราะว่าอดีตเป็นสสเนี่ยโอ้โหนี่เป็นสิบสมัยว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้เนี่ยก็เปรียบเหมือนครูใหญ่เป็นครูใหญ่นะฮะแล้วบางทีลูกศิษย์เนี่ยนะมันดื้อไงลูกศิษย์สมัยมันดื้อพูดจาอะไรไม่ฟังบอกว่าเนี่ย ประธานเนี่ยประธานที่เคารพหน่อยผมก็บอกว่าตัว ไม่ได้แบบนี้ ตอบว่า ไม่ได้
วันนี้เราจะนอนกับวง The Beatles นะคะ จอห์น เลนนอน
เรียกว่านักการเมืองเรียกว่าครูเก่า มีการสอนเรื่องของการทำหน้าที่ในการประชุมสภา ให้มันถูกต้อง แต่ว่าลูกศิษย์ก็มาจากหลายยุคหลาย
นอนคนเดียวค่ะ หลอนนิดๆนะคะ เพราะว่าแอร์ เขาติดด้ายแดงอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นสีขาว กลางคืนถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นด้ายก็คงจะตกใจเล็กน้อย อันนี้ตัวห้องอยู่ในตัวเมืองของโคราชนะคะ ก็เพิ่งมาถึงค่ะเมื่อกี้นี้เอง ของก็จะรกเลย โอเคค่ะ ไม่มีอะไรเพื่อนๆ แค่อยาก ให้เพื่อนๆเห็น ห้องนอนคืนนี้ของเราแค่นี้เองค่ะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ